ครับ กั๋วเอฟซีบ่เห็นเนาะ นี่ยกใส่มาเดียวนี่ โอ้โห น้ำแห้ง เปิดคางน้ำนา ล็อก คางน้ำนา โอ้โห ตั๋วนี้กี่เต้าหื้อนี่ หึ โอ้โห คางน้ำนาครับ โอ้โห น้ำแห้ง ล็อก เดี๋ยวเอาไมโครมานี่ไปจั่งพอก่อนเนาะ ตั๋วนี้เนาะ โอ้โห เดี๋ยวเปิดน้ำไปก่อน เปิดน้ำหล่อไว้ก่อน โอ้ คางน้ำนา 7 กิโลนี่มันผ่านละ โอ้ เข้าแต่เข้าว่า เดี๋ยวขึ้นไปก่อนเด้อ โอ้ นี่เดี๋ยวไปต้มส้มบ้านแม่เล้งอุบ นี่ นี่ ใหญ่เลย นี่ เดี๋ยวไปชั่งก่อน โอ้ โอ้ เดี๋ยวไปขึ้นแต่จั่งก่อนเนาะ นี่เนาะ โปดโถโถ ชั่งน้ำหนักดูก่อนครับ นี่นะครับ โอ้โห เต้นกะ ค่อยๆ ค่อยๆ 1 กิโลครับ หันก่อ เบ็ด บอล เอา หันกะ 1 กิโลเนาะ โอ้โห ขานอูหนักเว้ย เข้าใส่อยู่ดีว่ะ คางน้ำนาพอแล้ว โอ้ ต้มส้มบ้านแม่เล้งอุบ แมลงนี่